คืนนั้นความเงียบไม่ได้เงียบจริง มันเป็นความเงียบแบบที่ทำให้คนทั้งเมืองกลั้นหายใจ เหมือนกำลังรอฟังอะไรบางอย่างจากความมืด แล้วเสียงหนึ่งก็ฉีกอากาศออกเป็นเส้นยาว ฟิว ก่อนจะตามมาด้วยแรงสะเทือนที่ทำให้กระจกสั่น และสุนัขในตรอกเล็กๆ หอนพร้อมกัน ราวกับนัดหมาย เสียงวิทยุซ่าซ่า คลื่นแทรก ได้ยินไหม อีกชุดแล้ว ไฟในบ้านบางหลังดับลงชั่ววูบ บางคนสะดุ้งตื่นพร้อมโทรศัพท์ที่สั่นไม่หยุด ข้อความสั้นๆ เด้งขึ้นมาเหมือนกันทั้งซอย อย่าออกไปข้างนอก ปิดไฟ ไปจุดหลบภัย บางครอบครัวคว้าเสื้อกันหนาว ทั้งที่ไม่ได้หนาวเพราะอากาศ แต่หนาวเพราะไม่รู้ว่าเสียงนั้นจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ ไกลออกไปทางแนวชายแดน มีรายงานถึงการยิงจรวดหลายระลอก ชื่อที่ถูกพูดถึงวนซ้ำในความมืดคือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันไม่ใช่แค่เสียงดัง แต่มันคือเสียงที่ทำให้คำว่าบ้าน ดูเปราะบางขึ้นในชั่วข้ามคืน และถ้าคุณคิดว่าอันตรายอยู่แค่บนพื้นดิน คืนนั้นมีบางอย่างที่ทำให้ผู้คนเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เสียงหึ่งเบาๆ เสียงที่ไม่ดังเท่าระเบิด แต่ทำให้หัวใจเต้นแรงกว่า เงาเล็กๆ ที่เคลื่อนอยู่เหนือหลังคา มีคนกระซิบคำเดียวกันด้วยน้ำเสียงสั่นๆ โดรน ข่าวลือวิ่งเร็วกว่าสัญญาณโทรศัพท์ บางรายงานบอกว่ามีการตอบโต้ บางรายงานบอกว่ามีการโจมตีด้วยอากาศยานไร้คนขับ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ความจริงมักมาถึงที่หลังเสมอ ตรงด่านชายแดน ไฟสปอตไลท์สว่างจ้า รถบรรทุกจอดเรียงเป็นแถว ผู้คนพูดถึงการเข้มงวดสินค้าบางประเภท โดยเฉพาะเชื้อเพลิง เหมือนมีใครพยายามตัดเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงการเคลื่อนย้ายทุกอย่าง สงครามไม่ได้มีแค่เสียงปืน มันมีแถวรถ มีกระดาษ มีประตูเหล็กที่ปิดลงพร้อมเสียงกึก ในศูนย์อพยพชั่วคราว เด็กคนหนึ่งหลับคาไหล่แม่ ทั้งที่หูยังได้ยินเสียงดังห่างๆเป็นช่วงๆ ผู้ใหญ่บางคนพยายามทำเป็นเข้มแข็ง แต่แววตากลับถามคำถามเดียวกัน พรุ่งนี้เราจะได้กลับบ้านไหม และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่ากลัวขึ้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้อาจไม่ได้หยุดอยู่แค่แนวชายแดน บางรายงานเตือนว่าทางทะเลก็เริ่มไม่นิ่งเหมือนคลื่นกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ใต้ผิวน้ำ
ถ้าคุณลองลากเส้นบางๆ ลงบนแผนที่ เส้นนั้นดูเหมือนขีดธรรมดา แต่สำหรับคนที่อยู่ใกล้เส้นนั้น มันคือชีวิตทั้งชีวิต กลางวันของเมืองชายแดนมักเริ่มด้วยเสียงตลาด รถจักรยานยนต์วิ่งผ่านแผงผัก คนขายกาแฟยกแก้วร้อนๆส่งให้ลูกค้า บางคนข้ามไปทำงาน บางคนข้ามมาซื้อของ คำว่าด่านในวันปกติคือประตูของรายได้ แต่พอค่ำลง ประตูเดียวกันกลายเป็นคอขวดของความกลัว เพราะชายแดนไม่ใช่แค่พื้นที่โล่ง มันมีหมู่บ้าน มีถนนเส้นเล็กที่รู้กันเฉพาะคนในพื้นที่ มีช่องทางผ่านเขา มีจุดสูง จุดต่ำ มีชื่อสถานที่ที่ถูกพูดซ้ำในกระแสรายงาน ช่องอันม้า ช่องจอม แถบพระวิหาร และอีกหลายพิกัดที่คนทั่วไปอาจไม่เคยได้ยิน แต่คืนนี้ชื่อเหล่านั้นถูกเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ไม่เหมือนเดิม ที่น่าหวาดที่สุดคือข้อมูล ในคืนแบบนี้ไม่เดินมาเป็นแถว มันวิ่งมาเป็นฝูง ภายในเวลาไม่กี่นาที คนหนึ่งอาจได้ยินสามเรื่องเล่า เรื่องแรกบอกว่ายิงหนัก เรื่องที่สองบอกว่ามีโดรน เรื่องที่สามบอกว่าด่านเข้มงวดแล้ว แล้วคุณจะเชื่อเรื่องไหน ในเมื่อทุกคนพูดด้วยความมั่นใจเท่ากัน เสียงวิทยุท้องถิ่นดังสลับกับเสียงแจ้งเตือนจากมือถือ คลิปสั้นๆ สั่นไหวในความมืด ถูกส่งต่อในกลุ่มแชทเหมือนลูกไฟ บางคลิปเป็นเสียงจริง บางคลิปเป็นภาพเก่า บางคลิปไม่มีใครรู้ที่มา แต่ผลลัพธ์เหมือนกัน คนเริ่มเก็บของ เริ่มปิดหน้าต่าง เริ่มมองลูกตัวเองเหมือนกลัวว่าจะไม่มีพรุ่งนี้ให้กอด ในสงครามหรือความขัดแย้ง ความจริงมักถูกบีบให้แคบลง และข่าวลือจะขยายตัวจนใหญ่กว่าความจริงเสมอ มีรายงานพูดถึงการโจมตีเป็นระลอกระลอก และการตอบโต้ในหลายจุด บางพื้นที่ถูกกล่าวถึงว่ามีการระดมยิงจรวดหลายครั้ง บางพื้นที่บอกว่ามีการเฝ้าระวังโดรนที่บินต่ำและเร็ว ทั้งหมดนี้อาจจริงทั้งหมด หรือจริงแค่บางส่วน แต่สำหรับชาวบ้านที่ต้องตัดสินใจในนาทีนี้คำว่าต้องรอให้ยืนยัน มันช้าเกินไป และนี่คือเหตุผลที่เมืองชายแดนกลายเป็นเหมือนห้องที่เต็มไปด้วยควัน ทุกคนได้กลิ่นไหม้แต่ไม่มีใครเห็นไฟชัดๆ ขณะเดียวกันที่ด่านมีคำหนึ่งถูกพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขึ้นเรื่อยๆ เชื้อเพลิง เพราะเชื้อเพลิงไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำให้รถวิ่ง มันทำให้รถพยาบาลไปถึงคนเจ็บ ทำให้เครื่องปั่นไฟในศูนย์พักพิงทำงาน ทำให้การเคลื่อนย้ายทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ดังนั้นทันทีที่มีข่าวว่าเริ่มเข้มงวดการผ่านด่าน โดยเฉพาะสินค้ากลุ่มน้ำมัน เมืองทั้งเมืองเหมือนถูกดึงเบรก รถบรรทุกบางคันชะลอ คนค้าขายเริ่มกังวล ราคาบางอย่างเริ่มสั่น ทั้งที่ยังไม่ทันขาดจริง และในความสับสนแบบนี้จะมีคนถามขึ้นมาเสมอว่า แล้วเราจะปลอดภัยแค่ไหนถ้าประตูถูกปิด คืนชายแดนไม่ได้วัดด้วยนาฬิกา มันวัดด้วยข่าวที่เข้ามาและเสียงที่ดังขึ้น ทุกครั้งที่มีเสียงใหม่ หัวใจคนทั้งเมืองเหมือนกระตุกพร้อมกัน ทุกครั้งที่มีข้อความใหม่ ความกลัวเหมือนเปลี่ยนรูปทรงอีกครั้ง
เพราะสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่การปะทะ แต่มันคือการที่คนธรรมดาต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางข้อมูลที่พร่า และต้องตัดสินใจในความมืดด้วยมือที่สั่นอยู่ตลอดเวลา
เสียงที่คนชายแดนกลัวที่สุด ไม่ใช่เสียงดังครั้งเดียว แต่มันคือเสียงที่ดังแล้วเงียบ เงียบแล้วกลับมาดังอีก เหมือนใครกำลังทดลองว่าหัวใจคนจะทนได้กี่ครั้งในคืนเดียว ฟิว ตูม แรงสั่นสะเทือนวิ่งผ่านพื้นดินขึ้นมาถึงฝ่าเท้า บางบ้านไฟแกว่งเหมือนกำลังจะดับ บางบ้านรีบกอดลูกแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว และในความมืดนั้น มีคำหนึ่งถูกพูดซ้ำๆด้วยเสียงแหบแห้งผ่านวิทยุสื่อสาร บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาอีกแล้ว มันเป็นชื่อที่คนส่วนใหญ่เคยได้ยินแค่ในข่าว แต่สำหรับคนที่อยู่ใกล้แนวปะทะ ชื่อนั้นคือเสียง เสียงที่ไม่ต้องเห็นก็รู้ว่าอันตรายกำลังเคลื่อนมา ผู้คนในศูนย์พักพิงเงียบลงทันทีเหมือนถูกสั่ง เด็กบางคนสะดุ้ง ร้องไห้ ผู้ใหญ่บางคนพยายามพูดปลอบว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ดวงตากลับหันไปมองประตู ราวกับกำลังคำนวณทางหนีที่ไล่ในหัว แล้วในจังหวะที่ทุกคนคิดว่าเสียงจะหยุด มันมีอีกเสียงหนึ่งที่เล็กกว่า แต่ทำให้เลือดเย็นลงทันที เสียงหึ่งหึ่งเบาๆไกลเข้ามา ใครบางคนเงยหน้าขึ้นมองเพดาน เหมือนหวังว่าจะทะลุหลังคาไปเห็นท้องฟ้าได้ ได้ยินไหม โดรน คำว่าโดรนในคืนนั้นไม่ได้หมายถึงของเล่น ไม่ได้หมายถึงกล้องถ่ายรูป แต่มันหมายถึงเงาเล็กๆ ที่มาแบบไม่บอกไม่เตือน และทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ต่อให้หลบอยู่ข้างในก็อาจยังไม่พอ มีรายงานพูดถึงอากาศยานไร้คนขับที่บินต่ำ เร็วและมาเป็นช่วงๆ บางคนเรียกมันว่า เอฟ พี วี บางคนแค่เรียกมันว่าไอตัวหึงหึง ไม่ว่าเรียกอะไร ผลลัพธ์เหมือนกัน ความกลัวมีปีก และในคืนที่ข้อมูลวิ่งเร็วกว่าสัญญาณโทรศัพท์ ข่าวเรื่องตอบโต้ก็ไหลเข้ามาพร้อมๆกับข่าวโจมตี บางข้อความบอกว่ามีการยิงสวน บางข้อความบอกว่ามีการใช้โดรนโจมตีเป้าหมายบางจุด แต่ไม่มีใครในศูนย์พักพิงรู้เลยว่า สิ่งไหนเป็นภาพสด สิ่งไหนเป็นภาพเก่า รู้แค่ว่าเสียงจริงอยู่ตรงนี้ และความสั่นไหวของผนังบ้านไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร เสียงวิทยุซาซาระวังมีเสียงหึ่งใกล้เข้ามาเงยหน้าดู บางคนรีบปิดไฟในห้องให้มืดที่สุด บางคนเอาผ้าห่มคลุมหัวเด็กเหมือนกันเสียงได้ บางคนพนมมือเงียบๆ ไม่ได้ขอให้ใครชนะ แค่ขอให้คืนนี้ผ่านไป โดยไม่มีชื่อของคนในครอบครัวถูกอ่านให้ข่าววันพรุ่งนี้
สิ่งที่โหดร้ายของคืนแบบนี้คือ คุณไม่รู้ว่าระลอกต่อไปจะตกที่ไหน คุณไม่รู้ว่าเงาต่อไปจะบินผ่านบ้านใคร คุณไม่รู้ว่าคำว่าปลอดภัยยังเหลือพื้นที่ให้ยืนอยู่ตรงไหน และเมื่อเสียงดังห่างๆเริ่มจางลงชั่วคราว มันไม่ได้ทำให้คนโล่งใจ มันทำให้คนกลัวมากกว่าเดิม เพราะทุกคนรู้ว่าความเงียบในแนวชายแดน บางทีอาจไม่ใช่จุดจบของคืน แต่อาจเป็นแค่ช่องว่าง ก่อนคลื่นลูกถัดไปจะซัดเข้ามาอีกครั้ง
เสียงที่ดังที่สุดในคืนนั้นไม่ใช่เสียงระเบิด แต่มันคือเสียงกึก ของประตูเหล็กที่ปิดลงตรงด่าน เสียงสั้นๆ แค่ครั้งเดียว แต่ทำให้ทั้งเมืองเหมือนถูกล็อกไว้ในลมหายใจเดียวกัน ไฟสปอตไลท์ส่องขาวโพลน รถบรรทุกจอดเรียงยาวเป็นงู คนขับลงมายืนกอดอก มองนาฬิกา แล้วมองไปที่ด่านเหมือนหวังให้มันขยับ เสียงเครื่องยนต์ติดติดดับดับๆ สลับกับเสียงโทรศัพท์ที่ดังไม่หยุด ใครบางคนพูดเบาๆ แต่ชัดเจน เขาเริ่มเข้มเรื่องน้ำมันแล้ว คำว่าน้ำมันในคืนแบบนี้ไม่ใช่แค่สินค้า มันคือเส้นเลือดของทุกอย่าง มีรายงานพูดถึงการเข้มงวด การผ่านด่านของสินค้าบางประเภท โดยเฉพาะเชื้อเพลิง เหตุผลที่ถูกกระซิบต่อๆกันคือ มีความผิดปกติบางอย่าง เหมือนใครพยายามเร่งให้ของไหลออกไปมากกว่าปกติ และเมื่อด่านสงสัย สิ่งแรกที่ทำคือหยุด ก่อนถาม ทันทีที่ข่าวนี้กระจายออกไป ร้านค้าปลีกในเมืองชายแดนเริ่มเงียบลง คนที่เคยซื้อของแบบไม่คิดมาก เริ่มถามคำถามเดิมซ้ำๆ พรุ่งนี้ยังเติมได้ไหม ราคาจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าไฟดับเครื่องปั่นไฟจะพอไหม เพราะในโลกจริง การปะทะไม่ได้ทำลายแค่แนวหน้า มันทำลายจังหวะชีวิตของคนธรรมดา รถพยาบาลต้องใช้น้ำมัน รถบรรทุกอาหารต้องใช้น้ำมัน แม้แต่เครื่องปั่นไฟในศูนย์พักพิงก็ต้องใช้น้ำมัน และทันทีที่คำว่าเชื้อเพลิง ถูกแตะต้อง ความกลัวก็ไม่ได้อยู่แค่ในสนาม มันไหลเข้ามาในครัว ในร้านค้า ในห้องนอน และในกระเป๋าเงินของทุกคน บรรยากาศตรงด่านตึงจนได้ยินเสียงลมหายใจ เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารละเอียดขึ้น รถบางคันถูกให้จอดรอ บางคันถูกเรียกไปตรวจซ้ำ ไม่มีใครพูดเสียงดัง แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังมีสงครามเงียบเกิดขึ้นที่นี่
สงครามที่ไม่ต้องยิง แค่ปิดประตู ก็ทำให้ทั้งเส้นทางสะดุด และเมื่อเส้นทางสะดุด ข่าวลือก็เริ่มทำงาน มีคนบอกว่าเขาจะปิดยาว อีกคนบอกว่าไม่ถึงหรอกแค่ชั่วคราว บางคนบอกว่าเริ่มมีการกว้านซื้อ บางคนบอกว่าเริ่มมีคนหาทางอ้อม จริงไม่จริงไม่มีใครยืนยันได้ แต่ความตื่นตระหนกไม่เคยรอหลักฐาน ในเมืองที่อยู่ติดชายแดน ผู้คนเคยชินกับการเปิดปิดของด่านเหมือนฤดูกาล แต่คืนนั้นมันไม่เหมือนเดิม เพราะทุกคนรู้ว่าการเข้มงวดเชื้อเพลิงในจังหวะที่เสียงระเบิดยังดังอยู่ไกลๆ มันไม่ใช่แค่มาตรการ มันคือสัญญาณว่าคืนนี้ไม่ได้สู้กันแค่ด้วยเสียงปืน มันสู้กันด้วยเส้นทาง ด้วยการขนส่ง ด้วยสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเคลื่อนไหวได้ และเมื่อการเคลื่อนไหวถูกชะลอ คนทั้งเมืองก็เริ่มถามคำถามเดียวกันในใจ ถ้าประตูเหล็กยังปิดอยู่ ถ้าแถวรถยังยาวขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเชื้อเพลิงถูกคุมเข้มขึ้นอีก แล้วพรุ่งนี้เราจะยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ได้จริงหรือ
มีข่าวหนึ่งหลุดออกมากลางดึก ข่าวที่ทำให้คนที่กำลังกอดลูกอยู่ในศูนย์พักพิงชะงัก พร้อมกัน เสียงวิทยุซ่าซ่า พบของของนำวิถียังไม่ถูกใช้ คำว่านำวิถีฟังดูเหมือนศัพท์ไกลตัว แต่ในคืนที่ชายแดนมีเสียงระเบิดเป็นจังหวะ คำนี้กลับแทงเข้าหัวใจทันที เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเสียงดังไกลๆอีกต่อไป มันคือความคิดที่ว่าอันตรายอาจเลือกเป้าได้ ตามรายงานที่ถูกเล่าต่อกันอย่างรวดเร็ว มีการอ้างว่ามีการยึดอาวุธชนิดนำวิถีบางประเภท ถูกพูดถึงเป็นอาวุธต่อต้านยานเกราะ ต่อต้านรถถังแบบพกพา หรือแบบยิงเป็นลูก บางคนขยายความว่ามีหลายลูกที่ยังไม่ได้ใช้ และมีชื่อประเทศผู้ผลิตถูกเอ่ยพาดพิง แต่ในสถานการณ์แบบนี้ต่อให้พูดดังแค่ไหนก็ยังต้องย้ำว่า ข่าวบางอย่างต้องรอการยืนยันที่ตรวจสอบได้ ทว่าแปลกอย่างหนึ่งคือ ต่อให้ยังไม่ยืนยันเต็มร้อย ข่าวนั้นก็ทำหน้าที่ของมันแล้ว มันทำให้คนในเมืองชายแดนรู้สึกว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่ยิงแล้วหนี แต่มีมิติที่ซับซ้อนขึ้น มีเทคโนโลยี มีอาวุธที่ถูกเล่าขานว่าทันสมัย และเมื่อความกลัวมีชื่อเรียกที่เฉพาะเจาะจงขึ้น มันจะยิ่งฝังหัวลึกขึ้น ในเวลาเดียวกัน ข้างนอกศูนย์พักพิง รถกระบะคันหนึ่งแล่นมาจอด คนสองสามคนลงมาพร้อมถุงดำใบใหญ่ ไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่เครื่องมือ แต่เป็นผ้าห่ม เป็นข้าวสาร เป็นขวดน้ำ เป็นยากันยุง ภาพเล็กๆ แบบนี้ดูเหมือนธรรมดา แต่ในคืนที่ข่าวเรื่องนำวิถีปะทะกับเสียง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และเสียงโดรน ของใช้พื้นฐานกลับมีค่าพอๆกับเกราะป้องกัน
เสียงเด็กไอ เสียงคนเรียกกันเบาๆ ในห้องเรียนที่ถูกดัดแปลงเป็นที่พักพิง กระดานดำยังมีรอยชอล์กจางๆ แต่พื้นห้องกลับเต็มไปด้วยเสื่อและกระเป๋า และคนที่พยายามทำให้คืนนี้ผ่านไป แม่คนหนึ่งเอาผ้าขนหนูเช็ดหน้าลูก แล้วกระซิบว่า หลับนะ เดี๋ยวเช้าก็กลับบ้าน ทั้งที่แววตาเธอไม่แน่ใจแม้แต่คำเดียว มีคนแก่คนหนึ่งนั่งพิงผนัง เงียบเกินไป เงียบจนคนข้างๆไม่กล้าถาม เพราะบางคำถามไม่มีคำตอบที่ปลอดภัย เช่นคำถามว่า บ้านยังอยู่ไหม หรือถ้ากลับไปแล้วจะเจออะไร และนี่คือความจริงที่เจ็บที่สุดของคืนชายแดน ข้างหนึ่งพูดถึงยึดได้ ทำลายได้ ปิดเส้นทางได้ แต่ข้างในศูนย์พักพิง คนพูดถึงผ้าอ้อมหมด เด็กมีไข้ โทรศัพท์แบตใกล้หมด สงครามในข่าวอาจมีคำใหญ่ๆ แต่สงครามของคนธรรมดามีแค่รายการของจำเป็นกับความกังวลที่นับไม่ถ้วน มีบางครอบครัวไม่ได้หนีมาเพราะเห็นอะไรด้วยตา พวกเขาหนีมาเพราะได้ยินเสียง และการได้ยินเสียงในคืนแบบนี้มันเพียงพอแล้ว เสียงหนึ่งทำให้คนทิ้งงาน เสียงหนึ่งทำให้คนทิ้งร้าน เสียงหนึ่งทำให้คนตัดสินใจอุ้มลูกออกจากบ้าน ทั้งที่ไม่รู้จะไปไหน แล้วข่าวนำวิถีที่ถูกเล่าต่อๆกัน ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศหนักขึ้น เพราะมันทำให้คนรู้สึกว่าความเสี่ยงไม่ได้สุ่มอีกต่อไป มันทำให้ความกลัวมีทิศทาง และเมื่อความกลัวมีทิศทาง ทุกคนจะเริ่มมองไปรอบตัวเหมือนกำลังถามว่า ทิศทางนั้นจะหันมาทางฉันไหม คืนนั้นยังไม่จบ เสียงไกลๆยังมาเป็นช่วง โทรศัพท์ยังสั่นเป็นระยะ และในความมืดที่เต็มไปด้วยข่าวหลายชั้น คนชายแดนได้เรียนรู้บทเรียนหนึ่งอีกครั้ง บางทีสิ่งที่ทำให้เราสั่นที่สุด ไม่ใช่แค่เสียงระเบิด แต่คือความไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะเป็นแบบไหน เมื่อความตึงเครียดเริ่มลามออกไปไกลกว่าที่เราคิด
มีข่าวหนึ่งหลุดออกมากลางดึก ข่าวที่ทำให้คนที่กำลังกอดลูกอยู่ในศูนย์พักพิงชะงัก พร้อมกัน เสียงวิทยุซ่าซ่าพบของของนำวิถียังไม่ถูกใช้ คำว่านำวิถี ฟังดูเหมือนศัพท์ไกลตัว แต่ในคืนที่ชายแดนมีเสียงระเบิดเป็นจังหวะคำนี้กลับแทงเข้าหัวใจทันที เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเสียงดังไกลๆอีกต่อไป มันคือความคิดที่ว่าอันตรายอาจเลือกเป้าได้ ตามรายงานที่ถูกเล่าต่อกันอย่างรวดเร็ว มีการอ้างว่ามีการยึดอาวุธชนิดนำวิถีบางประเภท ถูกพูดถึงเป็นอาวุธต่อต้านยานเกราะ ต่อต้านรถถัง แบบพกพา หรือแบบยิงเป็นลูก บางคนขยายความว่ามีหลายลูกที่ยังไม่ได้ใช้ และมีชื่อประเทศผู้ผลิตถูกเอ่ยพาดพิง แต่ในสถานการณ์แบบนี้ ต่อให้พูดดังแค่ไหน ก็ยังต้องย้ำว่า ข่าวบางอย่างต้องรอการยืนยันที่ตรวจสอบได้ทว่าแปลกอย่างหนึ่งคือ ต่อให้ยังไม่ยืนยันเต็มร้อย ข่าวนั้นก็ทำหน้าที่ของมันแล้ว
มันทำให้คนในเมืองชายแดนรู้สึกว่า เกมนี้ไม่ได้มีแค่ยิงแล้วหนี แต่มีมิติที่ซับซ้อนขึ้น มีเทคโนโลยี มีอาวุธที่ถูกเล่าขานว่าทันสมัย และเมื่อความกลัวมีชื่อเรียกที่เฉพาะเจาะจงขึ้น มันจะยิ่งฝังหัวลึกขึ้น ในเวลาเดียวกัน ข้างนอกศูนย์พักพิง รถกระบะคันหนึ่งแล่นมาจอด คนสองสามคนลงมาพร้อมถุงดำใบใหญ่ ไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่เครื่องมือ แต่เป็นผ้าห่ม เป็นข้าวสาร เป็นขวดน้ำ เป็นยากันยุง ภาพเล็กๆแบบนี้ดูเหมือนธรรมดา แต่ในคืนที่ข่าวเรื่องนำวิถีปะทะกับเสียง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และเสียงโดรน ของใช้พื้นฐานกลับมีค่าพอๆกับเกราะป้องกัน เสียงเด็กไอ เสียงคนเรียกกันเบาๆ ในห้องเรียนที่ถูกดัดแปลงเป็นที่พักพิง กระดานดำยังมีรอยชอล์กจางๆ แต่พื้นห้องกลับเต็มไปด้วยเสื่อและกระเป๋า และคนที่พยายามทำให้คืนนี้ผ่านไป แม่คนหนึ่งเอาผ้าขนหนูเช็ดหน้าลูก แล้วกระซิบว่าหลับนะ เดี๋ยวเช้าก็กลับบ้าน ทั้งที่แววตาเธอไม่แน่ใจแม้แต่คำเดียว มีคนแก่คนหนึ่งนั่งพิงผนัง เงียบเกินไป เงียบจนคนข้างๆไม่กล้าถาม เพราะบางคำถามไม่มีคำตอบที่ปลอดภัย เช่นคำถามว่าบ้านยังอยู่ไหม หรือถ้ากลับไปแล้วจะเจออะไร และนี่คือความจริงที่เจ็บที่สุดของคืนชายแดน ข้างหนึ่งพูดถึงยึดได้ ทำลายได้ ปิดเส้นทางได้ แต่ข้างในศูนย์พักพิง คนพูดถึงผ้าอ้อมหมด เด็กมีไข้ โทรศัพท์แบตใกล้หมด สงครามในข่าวอาจมีคำใหญ่ๆ แต่สงครามของคนธรรมดา มีแค่รายการของจำเป็นกับความกังวลที่นับไม่ถ้วน มีบางครอบครัวไม่ได้หนีมาเพราะเห็นอะไรด้วยตา พวกเขาหนีมาเพราะได้ยินเสียง และการได้ยินเสียงในคืนแบบนี้มันเพียงพอแล้ว เสียงหนึ่งทำให้คนทิ้งงาน เสียงหนึ่งทำให้คนทิ้งร้าน เสียงหนึ่งทำให้คนตัดสินใจอุ้มลูกออกจากบ้าน ทั้งที่ไม่รู้จะไปไหน แล้วข่าวนำวิถีที่ถูกเล่าต่อๆกัน ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศหนักขึ้น เพราะมันทำให้คนรู้สึกว่าความเสี่ยงไม่ได้สุ่มอีกต่อไป มันทำให้ความกลัวมีทิศทาง และเมื่อความกลัวมีทิศทาง ทุกคนจะเริ่มมองไปรอบตัวเหมือนกำลังถามว่า ทิศทางนั้นจะหันมาทางฉันไหม คืนนั้นยังไม่จบ เสียงไกลๆยังมาเป็นช่วง โทรศัพท์ยังสั่นเป็นระยะ และในความมืดที่เต็มไปด้วยข่าวหลายชั้น คนชายแดนได้เรียนรู้บทเรียนหนึ่งอีกครั้ง บางทีสิ่งที่ทำให้เราสั่นที่สุด ไม่ใช่แค่เสียงระเบิด แต่คือความไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะเป็นแบบไหน เมื่อความตึงเครียดเริ่มลามออกไปไกลกว่าที่เราคิด